เท้งห่วงความไม่สงบชายแดนใต้ไม่อยากโยง “ทักษิณ” ย้ำสันติภาพคือทางออก เท้งณัฐพงษ์ห่วงสถานการณ์ความไม่สงบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่อยากโยงเหตุเกิดจาก “ทักษิณ” ลงพื้นที่ย้ำกระบวนการสันติภาพคือทางออก วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส แบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงกรณีความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนการลงพื้นที่ของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและคณะโดยแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ในพื้นที่ว่าตนยืนยันตั้งแต่ที่เดินทางไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านว่าการเดินหน้าคืนสันติภาพในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องสำคัญและการที่นายทักษิณลงพื้นที่ไปตนก็หวังให้มีความชัดเจนเกิดขึ้น นายณัฐพงษ์ยังได้กล่าวถึงตัวเลขที่ได้รับในการลงพื้นที่ที่ผ่านมาจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนคาดพาด สบใบไม้ต่อเต่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามีสถิติความรุนแรงเพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่กระบวนการสันติภาพสะดุดลง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเราจะต้องเร่งดำเนินการสันติภาพให้เร็วขึ้น เมื่อถามว่าเหตุการณ์ความไม่สงบและระเบิดที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์ก่อนการลงพื้นที่ของนายทักษิณจะเป็นการแสดงออกทางการเมืองหรือความไม่พอใจหรือไม่หัวหน้าพรรคประชาชนระบุว่าไม่อยากให้ยึดโยงโดยตรงอาจจะวิเคราะห์ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบต้องการที่จะแสดงออกทางการเมืององค์อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งตนก็อยากจะย้ำว่าจากคำยืนยันของทุกภาคส่วนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หากมีการดำเนินการด้านสันติภาพก็จะทำให้เหตุความไม่สงบลดลงได้